สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำหรือว่าอธิบายเกี่ยวกับการสมัครแอปพลิเคชัน WeVideo ในการสมัครก็จะประกอบมีอีเมลนะครับ ในการเริ่มต้นเราสามารถสมัครทางโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ได้เช่นกัน เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้แล้ว เราก็จะเห็นว่าเป็นหน้า log on แล้ว ก็มีคำว่า log on แล้ว ก็ Register สำหรับใครที่ได้ลงทะเบียนมีบัญชีเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถ log ก่อนได้แต่สำหรับในตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้สมัครมาก่อน เราสามารถกดคำว่า Register เมื่อกด Register เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นหน้านี้ก็จะมีแถบให้ใส่ที่อยู่อีเมลที่เรามี เราก็สามารถกดใส่ได้เลยแล้ว ก็แถบที่ สอง จะเป็นการสร้างรหัสผ่านเราสามารถสร้างรหัสผ่านได้ตามความต้องการ แต่ต้องมีตัวอักขระแล้ว ก็ตัวอักษรตัวเลข แปด ตัวขึ้นไป แถบที่ สาม จะเป็นรหัสการเชิญของใครก็ได้ที่เราได้รับจากการเชิญในการใช้เพื่อสมัคร แอปนี้เราสามารถเอารหัสของเขามาใส่ในแถบนี้ ต่อมาแถบสุดท้ายก็จะเห็นคำว่า sending ให้เรากดคำว่า sending เข้าไปเพื่อรับรหัสจากอีเมลของเรา เมื่อเราได้รับรหัสที่เขาส่งไปให้ที่อยู่อีเมลของงอเราแล้วเราสามารถเอารหัสนั้นมาใส่ในแถบนี้ได้แล้วกดคำว่า register แล้วก็จะเห็นคำว่า successfully ขึ้นมานั่นแสดงว่าเราสามารถเข้าใช้แพลตฟอร์มได้แล้วถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการสร้างบัญชีใช้งานนะครับ